สวัสดีครับ คอร์สนี้เราก็จะมาพูดถึงการทำการตลาดที่จะเข้าถึงผู้บริโภคนะครับ ที่ใช้แอปพลิเคชัน Line นะครับ ซึ่งหลายคนหลายท่านไม่คงในห้องนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก Line นะครับ ก็คือ Line เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่คนไทยเนี่ยใช้เยอะกันที่สุดนะครับ ตั้งแต่ รุ่นเด็กจนถึงนู่นนะครับ baby boomer เลยนะครับ ก็คือรุ่นผู้สูงวัยนะครับ ก็ใช้ Line ในการติดต่อสื่อสารกันนะครับ ในการพูดคุยในการส่งการ์ดสวัสดีตอนเช้าหากันอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเราคุ้นเคยแล้วก็เป็นชีวิตประจำวันแล้วก็นะครับแอปพลิเคชัน Line เนี่ยมีคนใช้นะครับ คนไทยเนี่ยใช้เยอะมาก เพราะฉะนั้นการที่เราเพิ่มช่องทางที่จะเข้าถึงลูกค้านะครับ มันก็จะทำให้เรามีโอกาสได้ขายสินค้าได้มากขึ้นนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะครับในการใช้เครื่องมือนะครับ การทำการตลาดผ่าน Line นะครับ เราก็ควรจะมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ Line นิดนึงนะครับ ก็คือ Line เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น Line ที่เรามีอยู่ในเครื่องมือถือเราธรรมดานะครับ Line ตรงนั้นเขาเรียกว่า Line ส่วนตัวหรือว่า Line Profile ก็เหมือน Facebook Profile เลยครับ ก็คือมีเพื่อนจำกัดได้แค่ 5,000 คนนะครับ แล้วก็ 5,000 คนนั้นอาจไม่ใช่ลูกค้าเราทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีข้อจำกัดนะครับ บางทีเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่ได้มีลูกค้าเพิ่มนะครับ ก็คือถ้ายิ่งเรามีคนรู้จักเยอะนะครับ มีสมาชิกเยอะรู้จักคนเยอะหรือว่าคนรู้จักเราเยอะนะครับ เราก็มีโอกาสขายเยอะ เพราะฉะนั้นข้อจำกัดก็คือข้อแรกก็คือเรามีเพื่อนได้สูงสุดแค่ 5,000 คนนะครับ ต่อมาข้อจำกัดข้อที่ 2 บางคนบอกว่าโอ๊ยก็คุยถามตอบก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าท่านทำธุรกิจเพียงเพื่อแบบว่า ขายของเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ใช้ไลน์ปกติได้ครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าต้องการที่จะ ทำธุรกิจให้มันเติบโตไปข้างหน้า มีลูกค้ามีสมาชิกอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็แนะนำว่า ใช้ Line Official Account หรือ Line OA นะครับ จะดีกว่าเพราะว่าอะไรครับ ถ้าเราเป็น Line เป็น Line ปกตินะครับ Line ส่วนตัวที่เราใช้ครับ ก็คือถ้าเราต้องมาสมมติว่าเรามีลูกค้าอย่างน้อย100 คนเนี่ย แล้วเราต้องมานั่งจิ้มข้อมูลส่งทีละคนทีละคนทีละคนนะครับ โอ้นะครับ ก็เสียเวลานะครับ แล้วก็มานั่งตอบทีละคนเนี่ยโอ้โหนะครับ มือหงิกเลยนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเรานั่งตอบทีละคนครับ โอกาสที่ออเดอร์ตัดตกหล่นก็มีสูงมากๆนะครับ มีสูงมากๆต่อมาบางท่านก็บอกว่า ถ้าเอาอย่างนี้แล้วกันนะถ้า ถ้าจะส่งหลายๆคนพร้อมกันก็ง่ายนิดเดียวก็สร้างไลน์กลุ่มขึ้นมาเลยนะครับ แต่ไลน์กลุ่มนะครับก็มีข้อจำกัดอยู่ดีนะครับ ก็คือไลน์กลุ่มแต่ละกลุ่มครับ มีสมาชิกได้ไม่เกิน 500 คนนะครับ 500 คนก็จะมีข้อจำกัดอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ยังไม่ใช่คำตอบนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับในส่วนของLine OA นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะนะครับใช้ในการส่งสารต่างๆนะครับ ถึงลูกค้าพร้อมๆกันก็คือ ผมจะพิมพ์ข้อความเนี่ยครับพิมพ์ข้อความครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ส่งนะครับไปที่เครื่องของลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคของผมเนี่ยที่มาเป็นเพื่อนนะครับในไลน์ของผมเนี่ยครับส่งไปพร้อมกันอย่างเช่นส่งไปทีหนึ่ง500 คนพร้อมกันเนี่ยทุกคนก็จะรับทราบข่าวเหมือนกันเขาเรียกว่าแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าการ broadcast นะครับ ซึ่งใน Facebook จะไม่มีแบบนี้นะครับยัง Facebook เนี่ยยังต้องแบบว่าพิมพ์ตอบทีละคนได้อยู่นะครับ ยกเว้นว่าเราจะไปซื้อ plugin ใน Facebook นะครับ แต่ถ้าเราใช้ไม่เป็นนะครับ ก็อาจจะโดน Facebook แบนก็ได้นะครับ แต่ว่าใน Line OA หรือว่า Line Official Account นะครับ ก็คือเราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ฟรีนะครับ ฟรีเริ่มต้นนะครับ อันนี้มันคือไม่ใช่ฟรีทั้งหมดนะครับ ฟรีเริ่มต้นก็คือเหมาะสำหรับคนที่ ทำธุรกิจเริ่มต้นนะครับ ที่ยังต้นทุนน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถใช้ช่องทางนี้ในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าและสำคัญครับ Line Official Account นะครับทำให้เราออเดอร์ไม่ตกหล่นครับ มันก็จะข้อมูลต่างๆ ที่เราแชทกับลูกค้านะครับ มันก็จะขึ้นเก็บไว้ให้เราทั้งหมดเลย และที่สำคัญครับ มีระบบหลังบ้านนะครับ เราสามารถดูข้อมูลเชิงลึกได้นะครับ ดูข้อมูลเชิงลึกว่ามีคน เข้ามาทำกิจกรรมมามีส่วนร่วมอะไรนะครับ ในไลน์ของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนทั้งหมดเก็บข้อมูลได้ทั้งหมดนะครับ หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอายุอะไรเป็นเพศไหนอายุไหนนะครับ เราก็สามารถเอามาวิเคราะห์ตรงนี้ได้ และที่สำคัญครับ เรายังสามารถที่จะสร้างทีมนะครับขึ้นมาช่วยดูแลนะครับ หรือว่าทีมผู้ช่วยเนี่ยขึ้นมาช่วยตอบช่วยดูแลนะครับ ก็เราไม่ต้องทำคนเดียว เพราะว่าไม่ว่า Facebook หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้าเราทำคนเดียวโอกาสที่จะเกิดยากมากๆนะครับ ถ้าทำคนเดียวนะครับ แต่ถ้าเรามีทีมงานนะครับ คนหนึ่งคิดคอนเทนต์ คนหนึ่งตอบลูกค้านะครับ มันก็จะทำให้โอกาสที่ธุรกิจเราจะเติบโตนั้นสูงมากนะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่โดดเด่นนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่โดดเด่นของLine Official Account นั่นก็คือนะครับมีฟังก์ชันในการส่งเสริมการขายให้เราด้วยนะครับ ก็คือเป็นเครื่องมือทางการตลาด ก็อย่างเช่นนะครับ เราอยากจะจัดคูปองนะครับ อยากจะจัดคูปองส่วนลดให้ลูกค้า หรือว่าให้ลูกค้าซื้อแล้วเก็บแต้มเก็บสะสม point แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยครับมีเครื่องมือที่ทรงพลังแบบนี้แล้วก็มีประสิทธิภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่คือเหตุผลทั้งหมดครับว่าทำไมเราต้องใช้ Line Official Account ทุกธุรกิจต้องใช้ Line Official Account นะครับผมใช้คำว่าต้องนะครับก็คือไม่มีไม่ได้ครับของมันต้องมีของมันต้องใช้นะครับ